บริษัทเป็นต่อแคปปิตอลจำกัด ผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแล โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง ให้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้กู้ยืม เพื่อให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีหลักประกัน และสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันภายใต้กำกับ รวมถึงสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับ หรือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ภายใต้เครื่องหมายบริการ เป็นต่อกู้ง่าย รวมถึงตัวแทนนายหน้าประกันภัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า และวางแผนการขยายสาขาเพื่อครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย เพื่อรองรับความต้องการสินเชื่อของลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุนจดทะเบียน ห้าสิบ ล้านบาท และเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สามร้อย ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขออนุญาตเพื่อเริ่มดำเนินธุรกิจในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิสัยทัศน์ ผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าถึงง่าย ทันสมัย ด้วยความเป็นธรรม เพื่อเป็นองค์กรชั้นนำ โดยเป็นต่อแคปปิตอล มุ่งมั่นที่จะเป็นที่รู้จักภายใต้คอนเซ็ปต์ เป็นต่อทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องสินเชื่อ ด้วยพันธกิจ จะดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นธรรม ซื่อสัตย์ โปร่งใส ตอบสนองความต้องการของลูกค้า พัฒนาการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การพัฒนาศักยภาพพนักงาน กระบวนการทำงานที่สะดวกและเชื่อถือได้ บริการของเป็นต่อแคปปิตอล สินเชื่อเป็นต่อกู้ง่าย สินเชื่อเป็นต่อนาโน เพื่อพ่อค้าแม่ค้า สินเชื่อเป็นต่อรถสร้างตัว สินเชื่อเป็นต่อมีบ้านได้เงิน บริษัทในเครือ ประกอบไปด้วยบริษัทเป็นต่ออินชัวรันโบรกเกอร์จำกัด ประกอบธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัย ทำหน้าที่ในการแนะนำหาช่องทางให้ผู้เอาประกันภัย เข้าทำสัญญากับบริษัทผู้รับประกันภัย บริษัทเป็นต่อแคปปิตอลจำกัด ผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าถึงง่าย ทันสมัย มีมาตรฐาน ด้วยความเป็นธรรม เพื่อเป็นองค์กรชั้นนำ บริษัทมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในธุรกิจให้บริการสินเชื่ออย่างครบวงจร ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในทุกกลุ่มเป้าหมาย เป็นต่อทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องสินเชื่อ